สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับวันนี้จันทร์ที่ 10 กุมภาพันธ์แล้วนะครับเมื่อศุกร์ที่ผ่านมาราคา gold spot ย่อตัวลงไปก็ระดับหนึ่งนะครับแต่ไม่ลึกมากเช้านี้ดีดตัวขึ้นมาแล้วนะครับทดสอบ 2880 ส่วนทองไทยทำ all time high ทะลุ 26,000 บาทไปเรียบร้อยแล้วทิศทางหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณรุตลุงขังผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท วายแอลจี บูลเลี่ยน แอนด์ ฟิวเจอร์ จำกัดนะครับมาดูมองของ YLG เลยว่า gold spot ฟื้นตัวกลับมาได้ขนาดนี้ 2,900 จะทะลุไปหรือเปล่านะครับทองคำไทยเองเมื่อทะลุ 46,000 บาทได้เรียบร้อยแล้วมันจะไปได้ไกลแค่ไหนครับแนวต้านราคาทองคำไทยอยู่ตรงไหนเดี๋ยวพูดคุยกับทางคุณวรุษเลยครับ
สวัสดีครับคุณวรุษครับ
สวัสดีครับคุณอนุสรณ์ครับ
ทองคำกลับมาบวกแรงตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยนะครับ 2,900 ทะลุไหมครับสัปดาห์นี้
สัปดาห์นี้มีหลายปัจจัยอยากจะให้ตามครับก็แบบภาพรวมๆเนี่ยมีลุ้นนะครับที่ทองคำจะปรับตัวขึ้นต่อ
อืม อืม
แต่จะมากน้อยแค่ไหนเนี่ยคิดว่าน่าจะขึ้นอยู่กับแนวทางที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟด
ครับ
จะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงมากน้อยแค่ไหนครับสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีประธานเฟดคุณโจโรมพาวเวลนะครับมีการแถลงนโยบายการเงินรอบครึ่งปีของเฟด
อืม ครับ
ต่อทางสภาคองเกรสนะครับ
อืมอืม
วันอังคารเนี่ยเป็นการแถลงกับสวหรือวุฒิสภาทางด้านการเงิน
ครับ
แล้วก็วันพุธเป็นการแถลงกับสสหรือสภาผู้แทนราษฎรนะครับปัจจัยดังกล่าวหรือการแถลงดังกล่าวเนี่ยจะสะท้อนภาพการกำหนดนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐที่มีความชัดเจนมากขึ้น
อือฮึ อือฮึ
ขณะที่ประเด็นสงครามการค้าก็มีความร้อนแรงมากขึ้นนะครับ
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเฟดจะมีท่าทีหรือมุมมองอย่างไรต่อสถานการณ์ดังกล่าวครับ
อือฮึนี่เป็นการแถลงต่อสภาชุดใหม่ใช่ไหมครับคุณวรุษครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับเป็นการแถลงต่อสภาของคุณโดนัลด์ทรัมป์ครั้งแรกเลยครับ
อืมอืม ไม่มั่นใจแล้วเขาว่าเขาอาจจะโดนซักถามประเด็นอะไรบ้างนะคุณวรุษเนาะ
ครับทั้งนี้เนี่ย ประเด็นที่ตลาดมีการประเมินหรือมองนะครับ
ครับ
ก็อาจจะถามถึงมุมมองทางด้านเศรษฐกิจว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยมีการประเมินภาพเศรษฐกิจของสหรัฐอย่างไรนะครับ
อืมอืม
ทั้งนี้เนี่ยถ้าเราดูจากถ้อยแถลงเดิมๆหรือท่าทีของเฟดเดิมๆเฟดค่อนข้างมีความเชื่อมั่นต่อเศรษฐกิจณปัจจุบัน
อ่าอ่า
ดีกว่าในอดีตนะครับ
ครับ
ประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็ทำให้เฟดยังสามารถผ่อนคลาย นโยบายการเงินหรือลดอัตราดอกเบี้ยไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง รีบเร่งในการ
อืม
ผ่อนคลายนโยบายการเงินหรือลดดอกเบี้ยลงนะครับ
ครับ
แต่เฟดก็มีมุมมองต่อภาพเงินเฟ้อณปัจจุบันเนี่ยดีกว่าอดีตที่ผ่านมาเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าแนวโน้มเงินเฟ้อณปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีสัญญาณของการชะลอตัวลงแล้วก็หักหัวลงซึ่ง
ครับ อืม
เฟดเองเนี่ยก็มีการส่งสัญญาณว่า หากเขาจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงหรือมีการยืนยันว่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง
ครับ
เงินเฟ้อเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องลดระดับสู่เป้าหมายที่เฟดเคยตั้งภาพหรือตั้งเป้าเอาไว้เพราะว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันไม่ได้เป็นเทรนขาขึ้นเหมือนกับช่วงที่ผ่านมาแล้วครับ
อืม อือฮึ อืม ครับ แล้ว CPI สัปดาห์นี้ก็คาดการณ์ยังไงบ้างคุณรุต
CPI เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเป็นระยะสั้นเทียบ ต่อเดือนนะครับ
อาๆมัน
ก็คือ month on month
ครับ
สำหรับตัว Core CPI หรือดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐานเปิดเผยในคืนวันพุธ
ครับ
2 ทุ่มครึ่งก็คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นครับแต่ถ้าเทียบ
ครับ อ๋อ
year on year ก็มีแนวโน้มปรับตัวลดลง
ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นว่าในระยะสั้นหรือในตัวเลขที่เทียบระดับรายเดือนก็
อืมๆ
เป็นลบนะครับ
อือฮึ
แต่ถ้าเทียบระยะกลางระยะยาวเทียบตัวเลขเป็นระดับรายปีเนี่ยก็ถือว่าเป็นบวกกับทองคำดังนั้นเนี่ยภาพแนวโน้มหรือโมเมนตัมของทิศทางเงินเฟ้อทางด้านการบริโภคเนี่ยอาจจะไม่ได้มีสัญญาณของการชะลอตัวลงที่โดดเด่นมากนักครับ
อืม อือฮึแล้วเรื่องของสงครามการค้าสัปดาห์นี้ใช่ไหมครับที่ทรัมป์จะพิจารณาเพิ่มเติมถูกไหมครับ
อ่าใช่เลยครับ
อือฮึ
ทั้งนี้เนี่ยทรัมป์มีการกล่าวหรือมีการพูดนะครับ ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่าจะมีการประกาศจัดเก็บภาษี สินค้าจำพวกโลหะแล้วก็อลูมิเนียมนะครับ
ครับ
ประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็เลยทำให้ตลาดเริ่มมุ่งความสนใจไปที่การดำเนินการทางด้านมาตรการภาษีต่อประเทศอื่นๆ
ครับ
ทั้งนี้เนี่ยแม้ว่าประเด็นดังกล่าวจะถูกคาดการณ์หรือมีการประเมินเอาไว้แล้วนะครับ ว่าทรัมป์เนี่ยจะมีการประกาศขึ้นภาษี
อืม
สินค้าเฉพาะบางตัวเท่านั้นแต่ท่าทีของการขึ้น
อืมๆ
เหล็กและก็อลูมิเนียมในระดับ 25% ทุกประเทศเนี่ย
โอ้โฮ
ก็ ถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่เร่งเงินเฟ้อในระบบเศรษฐกิจสหรัฐให้มีสัญญาณของการดีดตัวหรือมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับ
ครับ
แต่อาจจะต้องดูครับว่าทรัมป์เองเนี่ยจะมีการดำเนินมาตรการดังกล่าวในลักษณะใดนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ มีการมองนะครับว่าการขึ้นภาษีเหล็กแล้วก็อลูมิเนียมจริงๆเนี่ย เหล็กแล้วก็อลูมิเนียมเนี่ยเป็นยุทธปัจจัยในการทำสงครามนะครับเราจะเห็นว่ารถถังเรือรบ
ครับ อืม อืมๆ
แล้วก็ในส่วนของอาวุธปืนต่างๆเนี่ยใช้เหล็กเป็นอุปกรณ์ใช้อลูมิเนียมเป็นอุปกรณ์ในการทำอาวุธทั้งสิ้นนะครับ
ครับ อืม
ประเด็นดังกล่าวเนี่ยถูกมองถูกเชื่อมโยงไปกับสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างประเทศภาพดังกล่าวเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัจจัยหรือเป็นสัญญาณตัวหนึ่งนะครับ
ครับ
ที่อาจจะทำให้ภาพของสงคราม หรือความขัดแย้งระหว่างประเทศเนี่ยอาจจะไม่ได้ยุติลงเหมือนกับข่าวที่มีการรายงานออกมา เพราะว่าการที่ทรัมป์ขู่จะขึ้นภาษีเหล็กแล้วก็อลูมิเนียม
อืม
ในระดับ 25% แต่ยังไม่ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการเนี่ยมันเป็นการกระตุ้นนะครับให้คนเนี่ยตุนเหล็กและก็อลูมิเนียมในฝั่งสหรัฐ
ครับ
สถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็อาจจะเป็นเงื่อนไขหรือกลไกที่ทรัมป์จงใจ ที่อยากจะให้เหล็กแล้วก็อลูมิเนียมเนี่ยถูกตุนหรือถูกเก็บในสหรัฐในระดับที่ค่อนข้างมากเหมือนกันครับ
อืม อืมโอ้โหก็น่าสนใจนะคุณรุ่นเนาะก็แกก็ไล่ไปทีละอุตสาหกรรมเลยใช่ไหมครับอย่างเนี้ยของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โหอย่างนี้ YLG ให้กรอบการลงทุนยังไงดีครับ
YLG ยังมองภาพทองคำเป็น sideway up นะครับ
ครับ
แต่เนื่องจากราคาทองคำแม้ว่าจะขยับขึ้นแรงแล้วก็ทำ all time high พูดง่ายๆว่าเกือบทุกวันหรือวันเว้นวันเลยก็ได้นะครับ
อือฮึ
เรายังมองว่า โมเมนตัมดังกล่าวเนี่ยยังเป็นบวกแต่อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังในประเด็นปัจจัยพื้นฐานในประเด็นเกี่ยวกับสถานการณ์ ต่างๆที่จะกลับมาเป็นปัจจัยที่ทำให้ทองถูกขายทำกำไรลงมาได้นะครับ
ครับ อือฮึ
ทั้งนี้เนี่ย YLG มองว่าถ้าทองคำยังแกว่งทรงตัวอยู่ในระดับสูงยังสามารถเข้าซื้อได้ให้แนวรับ 2,844 2,830 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
อืม ครับ
2830 เนี่ยเป็นจุด stop loss หรือตัดขาดทุนถ้าราคาเกิดหลุดระดับดังกล่าวลงมาอาจจะต้อง stop loss หรือตัดขาดทุนเพื่อรอประเมินสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
แนวต้านให้ 2,887 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
ครับ
เป็น all time high หรือเป็นระดับสูงสุดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ
อือฮึ
ถ้าราคายังไม่ผ่านระดับดังกล่าวแบ่งขายก่อนเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงนะครับ
ครับ
ทั้งนี้เนี่ยถ้าผ่านได้มองเป้าหมายถัดไประดับ 2,900 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
ครับ
ก็อาจจะต้องอาศัยปัจจัยพื้นฐานเมื่อสักครู่นี้แหละเป็นตัวขับเคลื่อนหรือตัวผลักดัน
อืม
ราคาหรือชี้นำราคานะครับ
ครับ
สำหรับทองไทยต้องบอกว่าเช้าวันนี้เนี่ยทองไทยทำ all time high หรือทำระดับสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์นะครับ
ครับ
เพราะว่าค่าเงินบาทมีการกลับมาแข็งค่าสวนทางกับดอลลาร์ที่แข็งนะครับ
อืม
ต้องบอกว่าประเด็นสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับประเทศต่างๆเนี่ยระยะสั้นหนุนดอลลาร์แข็งค่าขึ้นแต่ระยะกลางระยะยาวเนี่ยกลับมาเป็นปัจจัยบวกกับทองคำเพราะกังวลภาพเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจสหรัฐอาจจะเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยเข้าสู่ภาพ
ครับ อืมอืม
stagflation
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราเลยไม่ได้เห็น gold spot หรือทองคำต่างประเทศขยับหรือปรับตัวขึ้นแรง ในเช้าวันนี้นะครับ
อือฮึ
แต่เป็นตัวทองไทยที่ all time high รอบแรกเนี่ย 46,000 รอบ2ปรับราคาอีกครั้งเป็น 46,050 บาทต่อบาททองนะครับ
ครับ
ก็เพราะว่าบาทเนี่ยเริ่มมีภาพหรือโมเมนตัมที่ขยับอ่อนค่าหรือฟื้นตัวขึ้นมาสวนทางกับดอลลาร์ที่เป็นลักษณะของการแข็งนะครับ
ครับครับ
ทองไทยเนี่ยเราให้แนวรับนะครับ 45,600 45,400 บาทต่อบาททองคำเป็นโซนเข้าซื้อ
ครับ
Stop Loss หรือตัดขาดทุน 45,400 บาทต่อบาททองคำครับ เมื่อราคาปรับตัวขึ้นทยอยแบ่งขาย
ครับ
46,350 แล้วก็ถ้าผ่านได้น่าจะขึ้นไปต่อที่ระดับ 46,550 บาทต่อบาททองคำครับ
โอเคขอบพระคุณมากครับคุณรุตครับ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอบคุณคุณรุตลุงขาวผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท วายแอลจี บูลเลี่ยน แอนด์ ฟิวเจอร์ จำกัดนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้สัปดาห์นี้คุณรุตบอกแล้วครับจับตาโดนัลด์ทรัมป์นะครับประกาศนโยบายภาษีเกี่ยวกับสินค้าเกี่ยวกับเหล็กและอลูมิเนียมตัวนี้ถือว่าสำคัญมากในภาคการผลิตนะครับถ้ายังมีการเก็บ 25% ไม่มั่นใจว่าประเทศไหนจะโดนบ้างนะครับแต่ว่าอาจจะทำให้ราคาสินค้าในประเทศสูงขึ้นได้นะครับขณะที่ราคาทองคำไทยเองได้เงินบาทอ่อนค่าดันแรงครับทะลุ 46,000 มาแล้วนะครับเป้าหมายถัดไปก็เป็น 46,500 บาทต้องมาดูแล้วครับว่าจะไปได้ถึงหรือเปล่าตอนนี้ราคามีการปรับขึ้นอย่างแต่ว่าคุณรู้ก็เตือนแล้วนะครับว่าระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่าราคาขึ้นมาสูงมากแล้วอาจจะมีการพักฐานลงมาได้นะครับแต่ว่ายังไม่มั่นใจว่าจะมีจังหวะไหนนะครับนอกเหนือจากโดนัลด์ทรัมป์และสัปดาห์นี้ต้องรอฟังประธานเฟดนะครับจะมีการแถลงต่อสภาคองเกรสมาดูว่าเฟดเองจะมีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของอัตราดอกเบี้ยอย่างไรบ้างต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเลยครับทั้งสองประเด็นนี้โดนัลด์ทรัมป์แล้วก็ประธานเฟดก็มีตัวเลข CPI ด้วยนะครับแต่ว่าก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าหลักๆแล้วน่าจะเป็นของตัวโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็ประธานเฟดมากกว่าครับนี่คือข้อมูลที่ GoldAround หยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจทีมมาด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ